มีการ์ดอย่างเงี้ยมาคุมถึงยี่สิบคนเลยจริงไหมอะไรอย่างงี้
โหไม่หรอกครับเป็นเป็นเรื่องของในทีมงานที่เขาจัดให้มากกว่าครับเพราะว่าวันนี้มีดาราผู้ใหญ่หลายท่านมากครับ
อืมเราไม่ได้เป็นคน request เองกับการ์ดครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับไม่
อืมกลัวแบบว่ามีภาพพจน์อย่างนี้มันจะตอกย้ำกับกระแสที่เราเข้าถึงยากไหมครับเจ
โอ้คงคงไม่หรอกครับเพราะว่าถึงวันนี้ก็คงจะมีคนที่ที่อยู่ใกล้ชิดผมก็คงจะรู้แล้วแหละครับ
อืมสำหรับเราพอจะทราบเรื่องนี้มั้งไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการอะไรเงี้ยเขามาคุมนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับเพราะว่ามันอ่าเป็นเรื่องของที่ของจัดงานเขาครับ
อืม
กลัวคนจะมองว่าเราเรื่องเยอะไหมคะแบบมันมีข่าวว่ามีการ์ดยี่สิบคนเลย
ก็คงมันเป็นเรื่องของงานนะครับก็ก็ก็แล้วแต่คนจะมองว่าเขาจะมองยังไงครับ
แต่ทุกงานที่มีเราจะมีการ์ดเยอะอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะเจมส์
ครับก็จริงๆแล้วเป็นเป็นเรื่องของที่ทีมงานเขาคงแบบว่าเขาเขาคงแบบว่ากลัวเสียเวลามากมากกว่าครับเพราะว่าคนเยอะขนาดนี้ถ้าถ้าคงไม่มีคนดูแลก็คงจะแบบว่าคงเดินไม่ถึงเวทีกันสักทีครับ
สำหรับตัวเจมส์นะก็มีที่มีข่าวเหมือนประมาณว่าคนตั้งเพจแอนตี้เราตอนนี้เพจแอนตี้เราเป็นอันดับหนึ่งที่คนแบบว่าไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวเจมส์ที่แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็เสียใจแหละครับแต่ว่าก็ก็ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูด้วยครับ
เออ เสีย self ไหมครับเจมส์ที่มีคนแบบว่าตั้งเพจอันดับหนึ่งที่แอนตี้เราอะไร
ก็ส่วนมากแล้วผมทำงานมากกว่าครับเรื่องวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
สำหรับเรากดดันไหมครับเพราะว่าภาพพจน์เราก็จะมีแต่เรื่องอย่างนี้ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมอยากให้ดูเรื่องผลงานมากกว่าครับเพราะว่าไปปลายปีนี้ก็จะมีอย่างทองเนื้อเก้าก็จะออกแล้วแล้วก็มีรักสุดฤทธิ์แล้วก็มีหนังไทม์ไลน์อีกเรื่องด้วยก็อยากดูให้ดูผลงานกันมากกว่าครับ
กลัวว่าจะโดนสกัดดาวรุ่งไหมครับ
โอ้ยคงไม่คงไม่หรอกครับ
สำหรับตัวเจมส์แบบประมาณว่าใครที่พูดหรือพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องเจมส์อย่างเงี้ยแฟนคลับเราก็จะถล่มอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับจริงๆแล้วก็อย่าอย่าว่าอย่าว่าอะไรกันเลยครับเพราะว่ามันคงอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันบ้างหรือว่าจะอาจจะมองคนละมุมกันบ้างครับ
เราได้มีอธิบายให้แฟนคลับเราเข้าใจไหมครับเจมส์
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็พูดคุยเวลาได้เจอกันอะไรเงี้ยครับก็บอกว่าโอ้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วพอผมได้คุยแล้วเขาก็ไม่อ่าแฟนคลับผมก็ไม่ได้มีอะไรครับ
สำหรับเรากลัวไหมครับว่าแฟนคลับเราจะแบบว่าเข้าใจผิดพวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี้ย
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเข้าใจผิดผมว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการพูดคุยกันมากกว่าแหละครับ
แต่ว่าเคยมีการพูดคุยแล้วใช่ไหมครับ
ก็ก็มีบ้างครับเวลาที่เขาตามไปตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางผู้ใหญ่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องเราไหมครับกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ทางผู้ใหญ่มีเรียกคุยไหม
อ่าไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มีเรื่องคุยส่วนตัวครับส่วนมากก็เป็นเรื่องงานมากกว่าครับเพราะว่าผมผมเพิ่งปิดละครไปเรื่องนึงกับหนังอีกเรื่องนึงที่ที่ที่เพิ่งปิดกล้องกันไปครับ
สำหรับตัวเจก็ไม่ซีเรียสไม่เสียใจใช่ไหมครับที่มีคนแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ครับก็ก็ไม่ได้ซีเรียสครับก็อยากจะให้ดูอ่าผลงานละครกับผลงานหนังมากกว่าเพราะว่าผมผมตั้งใจทำมากกับกับกับสองสามเรื่องนี้ครับ
มีอะไรอยากจะฝากของแฟนคลับเราไหมครับที่เขาไม่เข้าใจในตัวที่แบบว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วผมว่าก็มีหลายๆเรื่องที่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันบ้างครับแล้วก็คือถ้าถ้าถ้าใครเนี่ยเรียกว่าถ้าทักผมเนี่ยผมทักกลับไปแล้วไม่ต้องห่วงครับ
อาเจมส์
ยืนยันว่าเข้าถึงง่ายไม่หยิ่งแน่นอนใช่ไหม
โอ้ไม่มีหยิ่งแน่นอนครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับมันมีภาพหลุดเราจูบกับเบลล่า
โอ้
ภาพนี้
ไม่มีไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าอ่ามีก็มีตามที่อ่านักข่าวเข้าไปถ่ายที่กองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คนก็
ก็ ผมไม่ค่อยได้เจอเบลล่าด้วยครับ
แต่ว่าภาพมีนะ
ไม่รู้แต่ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ทราบเหมือนกัน
ตกใจไหมครับที่มันมีภาพนี้เกิดขึ้นมา
ไม่ไม่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีหลายหลายท่านที่เอาเอามาเอาไปแบบว่าแต่งแต่งภาพบ้างอะไรบ้างก็มีเยอะครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้จูบกับเบลล่าอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มีครับ
คนกลัวคนจะมองว่าเรากิ๊กกักกันไหมครับเพราะว่าภาพนี้มันออกมามันดูค่อนข้างที่แบบล่อแหลมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคงคงคงไม่หรอกครับเพราะว่าหลังหลังหลังมานี้ผมก็ไม่ค่อยได้เจอเบลล่าเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งตั้งตั้งแต่เขาจบละครไปก็แยกย้ายกันไปทำงานอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เป็นภาพที่เป็นภาพที่อยู่ในกองถ่ายใช่ไหมคะ
ก็ก็มีภาพที่อยู่ในกองกองกองถ่ายก็มีครับ
แต่สำหรับภาพนี้มันเป็นเหมือนประมาณเราไปเล่นๆกันหรือยังไงครับ
คงไม่ใช่หรอกครับ
อืมยัง
กลัวคนกลัวคนของเบลล่าเข้าใจผิดไหมคะอย่างพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคงไม่เข้าใจผิดหรอกครับเพราะว่าเราสองคนก็ไม่ค่อยเจอกันอยู่แล้วแล้วก็มีมีพูดคุยกันบ้างกันบ้างครับเพราะว่าก็เป็นห่วงกันอยู่เหมือนกันครับ
เห็นว่าเห็นว่าแบบนี้เราจะมีแบบโทรไปหาเบลล่าเพื่อโทรเคลียร์ไหมครับเพราะมีภาพนี้เกิดขึ้น
โอ้คงคงไม่หรอกครับเพราะว่าเราเจอก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันเลยไม่รู้พวกนี้ออกมาก็คงเป็นคงไม่คงไม่จริงอะครับ
สำหรับเจก็คือให้มันปล่อยผ่านไปเลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ
ครับ ครับ
พวกแฟนคลับจะเข้าใจน้องผิดแล้วแอนตี้ไหมอะคะ
โอ้ยคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคงไม่มีคงไม่มีแน่นอนครับ
อืม